อาหารอร่อยร้านโปรดจะมีอะไรดีไปกว่าได้ดื่มด่ำกับรสชาติของมันพร้อมกับคนรู้ใจ ในวันนี้ครับตะเกียบคู่ติดลิ้นอร่อยปาก ขออนุญาตอัปเกรดเป็นตะเกียบคู่ VIP VIP ส่งเทียบเชิญนักธุรกิจคนดังระดับชาติ มาช่วยรีวิวร้านแต้จิ๋วในตำนานอย่างเหลียงเซ้ง พร้อมพูดคุยประวัติศาสตร์ไทยจีน ซึ้งบ้างฮาบ้างคลุกเคล้ากันไป
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการตะเกียบคู่
ติดลิ้นอร่อยปากครับ
วันนี้ครับเรามาอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษยิ้มแป้นมาเลยครับ คุณอรัญเอี่ยมสุรีครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อรัญครับผม
ร้านในดวงใจคือร้านเหลียงเซ้งที่มาที่ไปมันเป็นยังไงครับร้านนี้
เอาร้านนี้ผมมาทานบ่อยมากนะครับที่มาที่ไปเนี่ยจริงๆประวัติศาสตร์ร้านในกลุ่มนี้มีมาหนึ่งร้อยสี่สิบปีตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะครับอาหารพวกนี้จริงๆเนี่ยสมัยร้อยกว่าปีก่อนก็ทานเหมือนเราแล้วร้านนี้เป็นร้านที่ยังคงความเป็นดั้งเดิมได้อยู่นะครับผมก็เลยอยากให้ชิมดูแต่ละจาน
ฝรั่งก็ว่าเป็น appetizer อ่าในจีนคือ
ใช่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 
ทดลองกินเล่น
จริงๆเนี่ยนี่คือก๋วยเตี๋ยวหลอดปูไม่ผมจะตักให้ก่อนวันท้าเป็นเป็นแขกผมมานะครับ
อ่า
โอ้โหเป็นแขกแขก
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่อรัญครับ
เป็นแขกที่ดูแลเจ้าถิ่นด้วยนะ
อ่า
โอ้ขอบพระคุณครับผมแล้วตักที่สองชิ้นเลยนะฮะ
ใช่แล้วน้ำจิ้มเนี่ยปกติอย่างนี้สำหรับผมนะคนอื่นไม่รู้แต่ผมใช้น้ำส้มกับซีอิ๊วดำเนี่ยผสมกันเลย
อ๋อ
อ๋อผสมไปเลย
ฮะ
ใช่แล้วเดี๋ยวจะให้ชิมดู
นะฮะ ก็คือมีซีอิ๊วดำแล้วก็มีน้ำส้มผสมไปด้วย
มันจะได้ครบรส ใช่
วิทย์ผมขออนุญาตนะวิทย์นะ
ครับผม
อืม
กำลังหิวได้ที่เลยนะฮะ
ไส้ของมันนี่มันแบบมันเต็มดีนะฮะ
น้ำปู ร้านที่ผมทานมีเยอะมากแต่ที่นี่ผมถือว่ามาตรฐานเนี่ยในในในความคิดผมนะดีที่สุดในกรุงเทพ
อืมพี่อรัญบอกว่าต้องแบบชิมให้แบบถึงรสของเนื้อปูจริงๆนะครับต้องชิมให้เต็ม
คือร้านอาหารในในเมืองไทยเราเนี่ยจะมีคนบอกว่าร้านนั้นแต้จิ๋วร้านนั้นอะไรยังไงถ้าเป็นแต้จิ๋วแท้ๆเนี่ยพี่อรัญบอกร้านนี้ในดวงใจเลย
ใช่
ปลาที่พี่อรัญ
ใช่ลูกชิ้นปลาครับ
ฮะ
ลูกชิ้นปลาที่ธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่ลองชิมดู
แต่มันไม่ธรรมดาใช่ไหมฮะให้แขก
ใช่ครับ
วี ไอ พี มาดูแลเรา มาสอนวิธีการ
ยินดีครับยินดียินดียินดี
เป็นแบบอะไรนะว่าเมนูที่พี่อรัญชื่นชอบเป็นพิเศษเลย
ครับ ครับ
คือร้านนี้เนี่ยทางพี่สุกรีกับวิทย์ก็มีแอบมาใช้บริการอยู่บ้างแต่คงมาไม่บ่อยเท่ากับพี่อรัญแน่นอน
บางสัปดาห์เนี่ยผมผมมีพวกอยากทานต้องมาทั้งสองรอบก็มีมาบ่อยเหมือนกันที่ให้
อืม ฮะ
เต้าหู้ทอดครับ
ครับโอ้โหพี่อรัญขอบคุณมากครับ เต้าหู้ทอดที่นี่มีลักษณะของความพิเศษยังไงพี่อรัญ
มันมีความกรอบนอกนุ่มในจิ้มได้สองอย่างครับคือจิ้มตัวนี้ก็ได้
อืมหวานหวาน นะ
นะครับ
อันนี้แบบคลาสสิกแบบแต้จิ๋วเลยนะแต้จิ๋วเลย
ใช่ก็ถึงได้จิ๋วอันนี้แบบหวานทานได้สองอย่างแล้วแต่ชอบครับ
ตัวนี้เนี่ยข้างในน้ำจิ้มตัวนี้นะฮะท่านผู้ชมอาจจะดูนะครับเขียวๆเนี่ยไม่ใช่ต้นหอมนะนี่เป็นแบบต้นกระเทียมใช่ไหมใบกระเทียมใบกระเทียม
ใช่ ใช่ใช่
เดี๋ยวพี่สุกีลองอันนั้นก็ได้ครับคลาสสิกคลาสสิกเดี๋ยววิทย์ลองแบบเด็กๆแบบหวาน
นะใบกระเทียม นะ อ่า
ใช่ใช่เหมือนกันเลยผมผมเป็นเด็กๆชอบทานหวาน
นะฮะ ปรุงรส
โอ้คือสามเมนูแรกที่พี่อรัญแนะนำมาเนี่ยถ้ามองจากภายนอกเนี่ยคือมันดูธรรมดามากแต่รสชาติมันเนี่ยคือทำให้เราย้อนยุคไปแบบโอ้โหร้อยกว่าปีก่อนได้เลย
วางมันต้องมีพักสักพักแล้วยังกรอบอยู่เลยแล้วก็ถ้าคนชอบทานหวานอย่างผมเนี่ยจิ้มน้ำจิ้มเนี่ยมันลงตัวมาก
ขออนุญาตเมื่อกี้ผมทานกระเทียมนะขออนุญาตอีกชิ้นหนึ่งเพื่อจะได้ดูว่า
พี่จริงชิ้นหนึ่ง พี่ตักเองเลย
กับกับน้ำจิ้มหวานเนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไงนะฮะขออนุญาตนี่พี่รันบอกว่าให้น้ำจิ้มหวานนะฮะเดี๋ยวลองจิ้มดูน้ำจิ้มหวาน
ผมก็ชอบทานหวานไง
ฮะฮะ <laughs> แสดงว่าพี่อรันเป็นคนหวานนั่นเนี่ย <laughs> ความมันของถั่วด้วยนะ
ใช่ ครับใช่มีมีความความเป็นถั่วด้วย
เด็กรุ่นผมนี่นะเวลาจะกินเมนูนี้ต้องรอช่วงเทศกาลกินเจ แต่ถ้าเกิดอยากจะกินเนี่ยตลอดทั้งปีมาเหลียงเซ้งเนี่ยมีเลยอ่า
มาที่เลียงเซ้ง
ไหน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 ละเราลองแหกขึ้นนะครับแต่ผมคิดว่าแหกขึ้นเนี่ยความที่ลูกมันใหญ่มาก
ครับผม
ผมว่าเราหั่นกลางแบ่งกันดีไหมครับ
ได้ครับผม
เพราะว่าถ้าทานคนละลูกเนี่ยผมเกรงว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะอิ่มซะก่อนไปไม่ถึงเมนูท้าย
เพื่อความกลมเกลียวเราต้องแบ่งกันรับประทาน ผมว่า รัฐบาลจีนต้องภาคภูมิใจนะที่ประเทศไทยของเราช่วยเก็บรักษา
ครับขอบคุณครับครับ
<laughs> ใช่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 
ตำรับอาหารไว้ได้ขนาดนี้
โอ้แต่ว่าพอพี่รันแบบแบ่งครึ่งแบบเนี่ยทำให้เราเห็น
เห็นตัวความเป็น
ไส้ในมันนะฮะ
ความเป็นไส้ในใช่ไหม
อ่าฮะตัวแฮหรือตัวตัวกุ้งนะฮะชัดเจนเลย
ใช่ เป็นไงครับ
อืม เคี้ยวสักครู่
ผมไม่เป็นเจ้าของร้านนะเชียร์เหมือนเจ้าของร้านเลย
อืมอร่อยจริงอร่อยจริงครับ
ในหลายกรรมหลายวาระเนี่ยพี่อรัญมักจะเชียร์ร้านนี้สรุปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นเจ้าของร้านนะ
ไม่เกี่ยว
ไม่มีหุ้นนะฮะ
ไม่ไม่ไม่
โอ้นี่เชียร์แบบว่าเหมือนได้ค่า member รายปีเลย
มามามาเสียตังค์ประจำครับ คือแต่
คนที่ชอบกินคอคอปลาดิบอันเนี้ย
แล้วพี่ก็ทานกับเครื่องเคียงนะครับ
อื ม
เป็นเมนูที่พี่สุกรีก็ชื่นชอบมาก
ใช่ครับอันนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าความคลาสสิกของหือแซเนี่ยนะฮะก็คือเนื้อปลาแล้วก็โรยด้วยงานี่นะฮะ
ครับ
มันมีความหอมหวานนะครับแล้วก็อย่างที่พี่อรันบอกอะถ้ากินกับเครื่องเคียงเนี่ยนะฮะ
ก็ต้องบอกว่าวันนี้เป็นที่น่าภาคภูมิใจเพราะว่าเราทั้งสามคนนี่มีเลือดแต้จิ๋วอยู่เต็มตัว ได้มาร้านนี้แท้ๆใครที่ชื่นชอบซาชิมิแบบญี่ปุ่นนะครับลองมาปลาดิบแบบจีนบ้างก็ดีเปลี่ยนบรรยากาศ
อืมแต่ว่าปลาดิบนี่ที่นี่เขาทำได้ดีนะฮะแต่เนื้อปลาเนี่ยแบบแน่นมากเลยฮะ
จะไม่ขาว
พี่สุกรีไปกินปลาดิบฮือแซเนี่ยมาหลายร้านกับร้านเหลียงเซ้งเป็นไงครับ
ผมว่าที่นี่นะคือก็ต้องยอมรับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคนแต้จิ๋วนะที่ชอบกินแบบคนแต้จิ๋วรุ่นอากงอาม่าเนี่ยที่บอกว่าอยากกินหือแซหือแซเนี่ยนะฮะถ้าใครที่มีอากงอาม่าอยู่ที่บ้านแล้วอยากกินหือแซเนี่ยผมว่าพามาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอน นะฮะแล้วก็ เอ่อที่นี่นี่ผมว่ารสชาติเนี่ยนะอันเนี้ยที่จะชิมมา สามสี่ item เนี่ยนะฮะ ทุก item นี่ผมว่ากินแล้วแบบมันติดลิ้นอร่อยปากจริงๆเลยนะผมกับที่ระดับ VIP นะฮะแนะนำมากินอันนี้ถือว่ารสชาติดีครับ
ก็อย่างพี่อรัญมาเดือนหนึ่งทีสี่ห้ารอบบางอาทิตย์มาสองครั้งเนี่ยสั่งเมนูเดิมๆนี่ หลายสิบปีไม่เบื่อ
ผมมีผมมีเพื่อนสนิทเนี่ยที่เป็นนายตำรวจผู้ใหญ่นะฮะแล้วก็เพิ่งเกษียณมาเกษียณแล้ว แกก็นัดคำบอกทานข้าวอ่ะนัดทานข้าวกันนะวันนี้ทานข้าวบางทีก็ไปทานอาหารฝรั่งบางทีก็ไปทานอาหารโน่นนี่นั่นแต่แล้วบ่อยครั้งที่บอกพี่รัน ผมอยากทานเหลียงเซ้งอ่ะเกรงใจพี่รันรู้ว่าพี่รันไปบ่อยไม่ได้ผมไม่ผมไม่ว่าตามสบายเลยผมยินดีผมว่าอร่อยครับ
ฮะ ฮะฮะ
คือมาร้านนี้ไม่ต้องไม่ต้อง concern เรื่องของความหรูหราหมาเห่าอะไรยังไงเรียบๆง่ายๆบ้านๆ
จิ๋วแบบเปียงติงอะไรนะปิ่งใช้ปึ่งเลยนะวิทย์นะอันนี้แบบกินแบบปิ่งใช้ปึ่งเลยกินข้าวบ้านๆอ่ะ
ราคาไม่แพง อืม
อ๋อราคาไม่แพงด้วยนะฮะ
ราคาไม่แพงราคาไม่แพง
อ่า
โอเครับได้
อันนี้อันนี้ผมต้องบอกเลยว่าโหด้วยความเป็นลูกหลานแต้จิ๋วต้องบอกว่าน่าอับอายมากๆเลยไม่ไม่เคยเลยพี่อรัญพูดถึงหลายครั้งแต่วิกก็ไม่เคยกล้าสั่งเพราะว่ายอมรับว่าไม่รู้ว่ากินยังไง
ผมมีครั้งหนึ่งผมพารุ่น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 เดียวกับวิทย์เนี่ยมาที่นี่หลายสิบคนมานั่งทานข้าวกันผมก็บอกว่าที่นี่จะได้ทานอาหารที่บรรพบุรุษรุ่นอากงรุ่นอาป้าคุณชอบทานแต่ว่ารุ่นพวกคุณเนี่ยถ้าอายุสามสิบกว่ายี่สิบกว่าสามสิบกว่าอาจจะไม่เคยทาน
ครับ อืม ครับ
โดยเฉพาะอย่างจานเนี้ยอีหมี่จานเนี้ยผมว่าหลายคนไม่เคยทานคุณเคยทานแต่อีหมี่ธรรมดา
มันคืออะไร อีหมี่มันคืออะไรครับ
อันนี้เป็นอีหมี่ครับเอาตัวหมี่เนี่ยไปใส่แป้ง pan fry ทอดกรอบสองข้างนะครับ
อ๋อ
อืม
ทอดกรอบจากนั้นเนี่ยวิธีทานเนี่ยจะจะพิเศษมากนะครับ
โอ้โหวันนี้เปิดหูเปิดตามากพี่สุกรีครับ
นี่นี่อันนี้อันนี้ไหนๆวิทย์เป็นคนถามขออนุญาตตักให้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 ทางทางทางวิทย์ก่อนแล้วกันนะครับ
ครับอาจารย์ฮะ ลักษณะนี้แบบทอดกรอบเลยนะครับฮะ
กรอบครับกรอบ
อ่
ฮะฮะ
เลยครับกรอบนี่ครับ
า ขอบคุณครับผม
แล้วก็
มีแฮมด้วย
ใส่แฮมโรยแฮมไว้ข้างบนนะครับ ที่พิเศษกว่านั้นคือว่าวิธีการทานนะ
อันนี้คืออะไรครับ
ที่โฉ
อ๋อชิคโช ขอบพระคุณครับผมวันนี้เหมือนมาเข้าอ่าคอร์สเรียน
เรียนอะไรการกินอาหาร
ใช่ วิธีการกินอาหารแต้จิ๋ว
แต่กว่านั้นก็คือว่าที่โฉแล้ว
น้ำตาลโรย
ต้องโรยน้ำตาลด้วย
อ๋อเพื่ออะไรครับพี่อารันเพื่ออะไร
อ่า มันเป็นรสชาติของการ combination ของมันครับมีความเปรี้ยวและมีความหวานของน้ำตาลเข้ามานะครับกับหมี่ที่มันกรอบๆนะครับ
อืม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  อืม ฮะ
อ่ะ
แต่ความแปลกของเขาคือว่าเขาเอาเอาเส้นบะหมี่นี่ฮะไปทอดฮะใช่ไหมอันนี้คือความแปลกความแปลก
อืม
จริงๆไอ้เส้นบะหมี่นี่คือเส้นบะหมี่ธรรมดาเนี่ยนะพี่อานะนะฮะแล้วก็ไปทำเป็นทอดนะฮะลักษณะทอดเนี่ย
ไม่ให้ครับ
ผมตอนแรกเข้าใจว่าอีหมี่เป็นหมี่ทรงกลมๆที่ไหนก็คือบะหมี่เส้นธรรมดาเองแล้วไปทอดให้มันกรอบ
อ๋อส่วนต่อเลยครับผม คือต้องบอกว่าสำหรับวิทย์นะครับพี่สุกรีไม่รู้ว่าพี่ๆเป็นไหมคือตอนเด็กๆเนี่ยเราจะ ใครพูดว่าเอ้ยเป็นคนเชื้อสายจีนเป็นคนแต้จิ๋วเนี่ยจะรู้สึกแบบไม่อยากให้คนพูดถึงแต่ปัจจุบันเนี้ยพอพอบอกว่าเป็นคนเป็นคนแต้จิ๋วหรือว่าพูดถึงเรื่องจีนเนี่ยมันดูมีความทันสมัยมันดูมีความภาคภูมิใจ
ใช่
พูดถึงว่าการเป็นคนจีนดีกว่า
ครับครับครับ
นะจีนจีนเพราะว่าแต่บังเอิญประเทศไทยเนี่ยมีคนจีนแต้จิ๋วเยอะที่สุดแต่จริงๆถามว่าจีนฮกเกี้ยนก็มีเยอะมันมีจีนไหหลำมีมีมันมีหลากหลายอยู่
แต่จิ๋ว ใช่ครับใช่ อ่า อ่าฮะอ่า
ครับ
แต่จริงๆเนี่ยโดยความเดิมเนี่ย ด้วยความที่ดั้งเดิมเนี่ยคนจีนต้องถามว่าย้อนรอย
ครับ
คนจีนมาประเทศไทยเพราะอะไรครับ
อืมก็คือ
ลำบาก
เพราะว่าส่วนมากส่วนมากเอาส่วนมากนะส่วนมากมาเพราะความยากลำบาก
หนีความยากลำบาก อืมฮะ
เพราะว่ามีสงครามกลางเมืองเพราะความยากลำบากก็เลยย้ายมาเมืองไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเวลามาจะเริ่มต้นเนี่ยก็อาจจะทำงานเป็นกุลงกุลีเป็นอะไรต่างๆความเนี่ยแต่สิ่งที่ตอนนี้ผมว่าควรต้องเรียนรู้ใหม่คือ
ใช่ครับใช่ อืมอืม
Amazing China สี่สิบ ปีจากช่วงที่เราเคยส่งตังค์ให้เขาปัจจุบันอาจจะต้องไปขอตังค์เขาก็ได้นะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยประเทศเขาร่ำรวยขึ้นมาเนี่ยขนาดเศรษฐกิจขึ้นมาเป็นอันดับสองของโลกใช่ไหมครับ
ใช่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  อ่า อ่าอ่า
มันก็เลยมีความเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเนี่ยจากเดิมที่พูดถึงว่าความเป็นจีนเนี่ยเป็นความล้าสมัย ปัจจุบันเนี่ยความเป็นจีนเนี่ยคืออะไรเทคโนโลยีความล้ำสมัยเศรษฐกิจทุกอย่างอยู่ที่จีนหมดเลย
ครับ ครับครับ
รถยนต์ อี วี อะไรต่างๆที่เมืองไทยปัจจุบัน
อ่า อ่า
จองกันสนั่นหวั่นไหวก็ก็จีนนะครับใช่ไหม
มาจากจีนหมดส่วนใหญ่ฮะนะ
เราเห็นว่าพอเรามีเชื้อสายจีนเนี่ยการไปต่อเชื่อมอะไรนี่ดูแล้วมีแต้มต่อมีความได้เปรียบอย่างพี่อรัญก็ทำสถาบันวิทยาการผู้นำไทยจีนไปเยือนจีนบ่อยๆ
ทางประเทศจีนเนี่ยวิทย์เราไปปักกิ่งด้วยกันมา จะเห็นว่าผู้หลักผู้ใหญ่ทางจีนเองเนี่ยเราไปเจอระดับรองประธานสภานะครับ แล้วเขามีมีโอกาสที่ให้เวลาเราสองชั่วโมงนั่งพูดคุยกับเราว่าในฐานะคนเชื้อสายจีน คิดว่ามีความร่วมมือในมิติไหนอยากให้จีนร่วมมือกับเราได้เพราะเขาให้ความสำคัญโดยเฉพาะเจนเนี้ยเพราะเจนนี้เป็นเจนที่เติบโตขึ้นมา
ครับ
แล้วจะเป็นเจนที่จะทำให้เกิดคำว่าจงไทหยูเห่าหรือจงไทอีจาชิง
ฮะฮะ
เชื่อมโยงความสัมพันธ์ไทยจีนที่ดีนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ผมว่าเขาให้ความสำคัญกับเราเยอะมาก
อืมอืม อืมอืม
ผมชอบนะเวลาตอนไปกับพี่อรัญนะครับคนจีนเขาจะเรียกพวกเราเนี่ยที่เป็นเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยรวมถึงพี่อรัญด้วยเขาใช้คำว่าเฉียวเป้าซึ่งคำว่าเฉียวก็คือมันหัวเฉียวเป็นคนที่เป็นสะพานเชื่อมคนที่มีเชื้อสายจีนคำว่าเป้าคำนี้ถ้าตัวอักษรจีนเนี่ยคือแปลว่าครรภ์ของมารดานะเขามองว่าเราเป็นคนเลือดเดียวกันเกิดจากครรภ์มารดาเดียวกันก็คือ แผ่นดินบรรพบุรุษ
อันนี้ถือว่าเป็นมิติความสำคัญนะอย่างวันนี้เนี่ยเรามากินอาหารจีนนี่ก็เป็นการเชื่อมมิติและที่สำคัญที่อยู่ในมือผมเนี่ยอันนี้บอกว่าพี่อนันต์ครับเป็นออส่วนใช่ไหมพี่อนันต์
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้แบบว่าหอยนางรมนี่ตัวเต็มๆ
สดมากนะ
สดมาก
สดมากสดมากอร่อยมาก
นี่ถ้าไม่ใช่เพื่อการถ่ายทำรายการนะครับพี่กรีผมจะซัดให้หมดเลย
ๆนะ
นี่ เมนูของโปรด
ผมมี อันวิทย์ตักเพิ่มหน่อย
เออเพิ่มเลยฮะ
ช่วงนี้ทีมงาน AWAKE Media เราทำงานกันอย่างหนักแน่นในการผลิตคอนเทนต์ดีๆออกสู่สายตาสาธารณชน อยากได้กำลังใจจากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe รวมถึงกระดิ่งใน Channel ของเรา AWAKE Media ครับ มีเนื้อหาสาระดีๆ มากมายทั้งเรื่องกีฬาวัฒนธรรมไทยจีนสุขภาพและแรงบันดาลใจมาฝากกันอย่างต่อเนื่องครับ ถือเป็นเกียรติมากครับที่ท่านสละเวลามารับประทานอาหารกับเรา คุณอรัญ เอี่ยมสุรีปัจจุบันคือกรรมการมูลนิธิป่อเต็กตึงประธานคณะกรรมการบริหารสถาบันวิทยาการผู้นำไทยจีนผู้อำนวยการคลินิกการแพทย์แผนจีนหัวเฉียว ถ้าเป็นเรื่องจีนไม่ว่าในมิติไหนท่านคือตัวจริง รวมถึงเรื่องของการชิมอาหารจีนด้วยครับ
ขอเสริมนิดหนึ่งคำว่าจงไทยจาชิงเนี่ยหรือถ้าแปลเป็นไทยจีนไทยใช่อื่นไกลพี่น้องกันเราได้ยินคำนี้มาเยอะมากแต่สิ่งที่เราไม่รู้คือว่าเชื่อไหมครับว่าประเทศจีนเนี่ยมีใช้คำนี้กับประเทศไทยประเทศเดียวนะ
อ่า จ้า
มันไม่มีจงกับประเทศนั้นจงกับประเทศนี้จงคือประเทศจีนนะครับจง
อ่า
เป็นอีจาชิงไม่มีใช้กับประเทศไทยประเทศเดียวเพราะว่าเราเป็นประเทศที่ถ้าถามในมุมผมเนี่ย
อ่า อืม
ในอดีตตอนที่จีนลำบากเนี่ยประเทศที่ต้อนรับดูแลคนจีนเหมือนญาติพี่น้อง
อืม อืมอืมอืมประเทศไทย
ที่เดียวแต่จีนปัจจุบันเองเนี่ย ไทยเป็นประเทศเดียวในโลกนะครับที่กลืนคนจีนได้
ใช่
ทำให้กลมกลืนในว่ากลายเป็นเนื้อเดียวกัน
ฮ่าฮ่าฮ่า
สมัยตอนผมเด็กๆผมว่าพี่ก็เหมือนกัน
ครับ
ตอนเด็กๆเนี่ยเวลาใครถามเราย้อนกลับไปสักห้าสิบ
อ่า อ่า
หกสิบ ห้าสิบกว่าปีหกสิบปีก่อนถามว่าเอ๊ะพี่เป็นคนอะไรอ่ะ
อ่า อ่า อ่าฮะ
คนไทยเชื้อสายจีน
อ่าใช่ครับใช่ครับมีคำนี้อยู่
เดี๋ยวนี้คำนี้ผมว่ารุ่นวิทย์ไม่ทันละคำว่าคนไทยเชื้อสายจีนไม่มีใครใช้ละ
เป็นคนไทย
เป็นคนไทยถูกต้องถูกต้องแต่ถามว่ามีมีเชื้อจีนไหมคุณบอกมีแต่คำว่าเชื้อสายจีนคำหลังที่เราใช้กันสมัยนั้นน่ะ
อ่า มี
ไม่ค่อยปรากฏ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
อ่าฮะ
อ๋อก็คือก็คือกลืนกลายเป็นไทยเลย
เพราะนี่คือประเด็น คือไม่ไทยแต่ว่าถ้าคุณไปที่ประเทศอื่นประเทศที่ผมเมนชั่นขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ยคุณไปถึงปั๊บเนี่ยเขาบอกเขาคนจีน
ครับ
ฮะ
แม้กระทั่งที่ผมอยู่ปอติตึงเนี่ย
ครับ
คำว่า ขวาเฉียวป้อเดอสั้นถัง
อืมอืม
คนจีนพ้นทะเล ตอบแทนคุณแผ่นดินด้วยการทำความดีนี่คือสาเหตุส่วนหนึ่งความเป็นคนจีนในประเทศไทยที่ประเทศไทยให้โอกาสคนจีน
อืม อืมอืมอืม
อืม
คนจีนก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้างั้นเรามีโอกาสเราตอบแทนสังคมด้วยการทำความดีดีไหมนะฮะ
ครับอืมอืมอืม
ผมขอโทษออกนอกเรื่องไปนิดหนึ่งนะอืม
เยี่ยมมากเลยครับ
แล้วคุณทานคนเดียวนะเนี่ยมาตักให้ผมแล้วขอโทษขอโทษไม่ทันดู
ตักแล้วผม ตักให้พี่ตุกกี้พี่ถึงแล้ว
พี่พี่กีพี่กีเชิญครับ
ครับครับ
อ้าว
คืออันอันนี้ที่บอกว่าที่พี่อรัญพูดมาเนี่ยนะฮะคือจริงๆหลายคนก็สงสัยนะคำว่าหัวหัวเฉียวหรือหัวเคี้ยวเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยภาษาแต้จิ๋วหัวเคี้ยวหัวเคี้ยวเนี่ย
อ่า
แปลว่าอะไรอ่าแปลว่ารู้จักแต่โรงพยาบาลหัวเฉียว
คนจีนพ้นทะเล ครับ
อ่าแล้วก็ เอ่อปอเต็กตึงเนี่ยก็ไม่ตอนแรกก็เข้าใจว่าปอเต็กตึงก็ส่วนปอเต็กตึงนะหัวเฉียวก็ส่วนหัวเฉียวนะไม่เกี่ยวข้องกันอ่าจนหลังตอนหลังมารู้ว่าอ๋อคือคืออันเดียวกันอันเดียวอันเดียวกัน
อืม ในเครือข่ายเดียวกัน ปอยตึงเป็นแม่ฮะปอยตึงนี่เป็นแม่
ฮะ ฮะ
มีลูกก็คือว่ามีลูกเป็นโรงพยาบาลหัวเฉียว
ฮะ ฮะฮะฮะ
นะครับมีมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติแล้วก็มีคลินิกการแพทย์แผนจีนหัวเฉียวซึ่งตอนนี้ผมก็เป็นผู้อำนวยการอยู่
อืม อืม อืม
รุ่นพี่รุ่นพวกผมสมัยก่อนเนี่ย
อ่า ครับ
เกิดที่หัวเฉียวเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่สมมติคนจีน
ย้อนกลับไป
คนจีนสมัยก่อนเนี่ยนะฮะถ้าไปคลอดเนี่ยผมจะมาจะมาคลอดที่หัวเฉียว
แม่
ผม
ใช่
อ่า
ผม
หัวเฉียว
ได้รุ่นนี้ด้วยเหรอ
ผมเกิดที่หัวเฉียว
อ่าหัวเฉียวอ่า
อ่าก็ไปคลอดที่หัวเฉียวจริงๆเป็นโรงพยาบาลเอกชนนะแต่ว่าวิทยาการนี่ต้องบอกว่าก้าวหน้าแม้ว่าจะมีความเป็นจีน
ราคาโรงพยาบาลรัฐอ่ะใช่ไหมฮะ
แต่ได้บริการแบบแบบเอกชน
อ่า อ่าอืม
คะน้าที่โป้เด็ดไหม อร่อยมากนี่เป็นคะน้าผัดที่โป้นะครับ
ที่โป้เนี่ยจริงๆก็คือเนื้อปลาแห้งนะฮะปลาแห้งเนี่ยขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาแล้วก็อันนึงในนี้จะมีลิ้นเป็ดด้วยนะพี่พี่นะพี่รันนะ
ใช่ครับ ไอ้ที่ผมชอบสุดเลยผมไม่ชอบที่โป้นะผมชอบตัวลิ้นเป็ด
ลิ้นเป็ด
ซึ่งเขาแกะแกะกระดูกแกนกลางออกทานได้เลยโดยที่ไม่มีกระดูกนะ
ฮ่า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  ฮะ นะฮะลิ้นเป็ดเนี่ยฮะมาเนี่ย
กระดูกเนี่ยอร่อยมาก
อืม
ปกติเราต้องคายกระดูกออกมาอันนี้ไม่
นะฮะ
ใช่อันนี้ไม่มี
ต้องเลย
อันนี้ไม่ต้องขายนะฮะเคี้ยวได้หมดเลย
ครับอันนี้อันนี้แกะไปเรียบร้อยเลย
พี่อรันครับอันเนี้ยคะน้าเขาก็เลือกสรรมาด้วยนะเพราะว่าดูเนี่ยมาฮะคะน้าอ่อนๆ
<laughs> ครับ กรอบเนี่ยพี่เข้าปากกรอบมาก
ฮะ ฮะ
เราพูดถึงเหลียงเซ้งมาต้องนานต้องถามพี่สุกรีว่าเดินทางมานี่สะดวกอะไรยังไงบ้างครับ
ใครมาเส้นถนนพระรามหนึ่งนะฮะพระรามหนึ่งนะฮะมาถึงปั๊บเนี่ยแยกก่อนจะไปถึงสะพานกษัตริย์ศึกเนี่ยเลี้ยวซ้ายเข้ามานะฮะอยู่ขวามือ หาง่ายมากเลย
ถนนรองเมือง
ใช่ครับใช่
อยู่ใกล้ๆกับโรงแรมทวินทาวเวอร์
พี่โทษนะครับเนื้อปลามันชิ้นใหญ่
โอ้ขอบคุณมากพี่อรันครับผมครับอืม
นะพี่ อาวิทย์มา
เมื่อกี้พี่อรัญก็พูดถึงนะว่าตัวนี้คือเมนู เนื้อท้องปลา
ท้องปลา
ต้มบ๊วย
ต้มบ๊วย
อ่านะ
สำหรับผมนะผมชอบมากน้ำซุปอันเนี้ยทานแล้วภาษาแต้จิ๋วใช้คำว่าเชงเชง
อ่าอันนี้นะพอพี่อรัญมาพูดถึงเชงเชงครับเนี่ยนะผมจะเนี่ยนะ
อ่า
ดูนะฮะโอ้โห ใสเจ๋วนะฮะเชงเชงคือใสใสอ่า คือนอกจากมากินข้าวอร่อยๆที่ร้านเหลียงเซ้งแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญเนี่ยนะครับได้เก็บความรู้นะฮะเรื่องจีนเนี่ยพี่อรัญเนี่ยผมว่าพี่อรัญเนี่ยเป็นกูรูท่านหนึ่งนะฮะถ้าจะพูดถึงเรื่องจีนเนี่ย ไม่ต้องไป Google นะครับมาหาพี่อรัญเนี่ย
อ๋อไม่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 ใช่หรอกครับคือคือผมว่าช่วงหลังๆเองเนี่ย ผมอาจจะพี่สุกีผมเองอาจจะเบิร์นด้วย ด้วยเหตุการณ์บังคับทำให้กลายเป็นว่าผมเนี่ยต้องทำเรื่องเกี่ยวกับจีนเยอะ
<laughs> ครับ
ในช่วง เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาทำเรื่องจีนเยอะก็เลยมีความรู้สึกว่า มันมีเหตุการณ์หนึ่งอะทำให้ผมรู้สึกเอ๊ะผมต้องกลับมาทำเรื่องจีนแล้วจากเดิมที่พี่ผมจบธรรมศาสตร์จบอัสสัมชัญแล้วผมไปจบเมืองนอกอเมริกาไม่ได้เรียนเมืองจีนไม่ได้เรียนจีนเลยไม่ได้เรียนจีน
ฮะ อืม ฮะ ไม่ได้เรียนเมืองจีนนะเออไปอเมริกาแล้วทำไมถึงจะ
<coughs> แต่เหตุการณ์บางอย่างทำให้ผมเนี่ยกลับมาทำเรื่องจีน
อืม ครับ
บังเอิญว่าผมเองเนี่ยเจ็ดปีที่แล้วพี่สุกรี
นะ
วิทย์เขารู้ผมโชคดีบังเอิญว่าทางทางสถานทูตจีนเนี่ยให้เกียรติผมในฐานที่ผมพูดจีนได้เนี่ยแล้วก็ ครอบครัวก็ทำเรื่องจีนมานาน
อืม
ปู่ผมก็เป็นวีรชนจีนพ้นทะเล
อืมอืมอืม
ให้ผมเนี่ยกลับไปเป็นตัวแทนประเทศไทยแล้วกันไปประชุมสองสภา
อืม
จากกินข้าวกลายเป็นเรื่องระดับรัฐบาลจีนไปแล้ว การประชุมสองสภาที่จีนเขาเรียกว่าเหลี่ยงคุย เป็นการประชุมประจำปีของสภาผู้แทนประชาชนแห่งชาติจีน เอ็น พี ซี กับสภาที่ปรึกษาการเมืองแห่งชาติจีน ซี พี พี ซี ซี เปรียบได้ดั่งวุฒิสภา ครอบครัวของคุณอรัญได้รับการยกย่องจากทางการจีนอย่างสูง เนื่องโดยต้นตระกูลเอี่ยมสุรี คือท่านเอี่ยมเอี่ยมสุรี ชื่อจีนแต้จิ๋วคือนายเหียกวงเอี่ยมเป็นประธานมูลนิธิป่อเต็กตึงท่านแรก คือวีรชนจีนพ้นทะเล ที่ได้ชื่อว่ายอมพลีชีพเพื่อชาติจีน จนกลายเป็นตำนานอันยิ่งใหญ่ ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองครับ สำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้แล้วถูกใจนะครับ บริษัท Awake Media ของเรารับผลิตงานวิดีโอโปรดักชั่นและจัดอีเวนต์แบบครบวงจร ตั้งแต่โฆษณาสเกลใหญ่ ไปจนถึงคลิปออนไลน์ที่บรรดาแบรนด์และร้านค้าใช้กันเยอะ เอาเป็นว่าถ้าสนใจงานวิดีโอ เราพร้อมบริการทุกระดับประทับใจในราคามิตรภาพครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยที่หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด โทรเข้ามาคุยกันก่อนได้ครับ
ก็เชิญผมมาเป็นสวต่างชาติ
อืมอืม
ผมก็ไปชุมที่จีนสิบกว่าวันมหาศาลาประชาคม
อืม ครับ
แล้วก็ ผมว่าวันสุดท้ายได้ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์คนจีนพ้นทะเลซึ่งเป็นที่ที่เขาพูดถึงเรื่องที่ว่าคนจีนสมัยสงครามโลกที่สองที่จีนโดนญี่ปุ่นรุกรานเนี่ย
อืม อืม
แล้วคนจีนในยุคนั้นเขาทำอะไรบ้าง
ครับ
ในแต่ละประเทศทำอะไร
ครับ
บางประเทศนะครับเป็นเจ้าของแบงค์รวยแล้วนี่
อืม ฮ่าฮ่าฮ่า
ขายแบงค์
อ่า
ได้เงินมาสี่ร้อยล้านเหรียญ
อืมอืม
ส่งกลับไปช่วยจีนหมดเลยเขารู้ว่าประเทศนี้กำลังจะส่งเหล็กให้ญี่ปุ่น
อืม
ทำอาวุธ
อืม
เขาปิดท่าเรือไม่ให้เรือออกประเทศไทยเองก็มีการต่อต้านสินค้าญี่ปุ่นมีการรวบรวมคนจีนพ้นทะเลในประเทศไทยที่เริ่มมีมีตรงมีตังส่งคนส่งอาวุธนะครับส่งเงินทองส่งทุกอย่างไปช่วยจีนนะครับ
อืม อืม อืมอืม
แล้วสุดท้ายเนี่ยอย่างสมมติเคสอากงผมเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตที่เยาวราช
อืม
ที่นั่นเองเนี่ยผมเดินเข้าไปแล้วผมช็อกนะฮะ
อืม
ผมไปเจอกี่เพ้าอาม่าผม
อืมอืม
มีคราบเลอะเลือดอากงอยู่อยู่บนตัวเสื้อ
โอ้โห
ซึ่งครอบครัวผมไม่มีใครรู้ตอนที่อากงอ่ะเสียชีวิตคาตักอาม่าเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
พ่อผมห้าขวบเอง
อืมอืมอืม
ไม่มีใครรู้เรื่องแต่ว่า ไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์คนจีนผมแต่ผมดูเสร็จแล้วผมก็ช็อก
อ๋อ
ณ moment นั้นผมเลยคิดว่าเอ้ยผมกลับมาเมืองไทยเนี่ยผมน่าจะทำเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ไทยจีนก็เลยกลับมาทำไม่งั้นจริงๆ
อืม
เจ็ดแปด ปีก่อนเนี่ยผมก็ไม่ได้รู้เรื่องจีนคนรุ่นผมนะสมัยก่อนเนี่ยจำนวนมากจบตรีเมืองไทยแล้วไปเรียนโทเมืองนอก
อ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
เป็นอย่างนี้เยอะมากเสร็จแล้วกลับมาป๊อปเนี่ยด้วยความที่สมัยนั้นน่ะ
ฮ่า
ยุโรปอเมริกาเฟื่องฟูเรากลับมาเราเป็นเด็กหัวนอก
ใช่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 
พี่คำว่าหัวนอกเลยนะ หัวนอกเลยว่าเฮ้ยกู
อ่า
ครึ่งไทยครึ่งฝรั่งเป็นอย่างนั้นมาตลอดนะ
อ่าฮะ ฮ่าฮ่าฮ่าอืม
จนกระทั่งเจอเหตุการณ์วันนั้นเนี่ย
อ่า
รู้สึกเฮ้ย เราเองเชื้อสายจีนนี่
อืม
เราน่าจะต้องทำอะไรบางอย่างไหมจริงๆไม่ได้นานนะ เจ็ดแปด ปีก่อนนั่นเอง
อืม
เสื้อกี่เพ้าธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่งแต่ว่า รัฐบาลจีนเขานำไปไว้ในพิพิธภัณฑ์
ผมจะบอกว่าวันที่ท่านสีจิ้นผิงเนี่ย มีขบวนสวนสนามอยู่ที่หน้าเทียนอันเหมินน่ะถ้าสังเกตเห็นเนี่ยมีรถท่านสีจิ้นผิงอยู่ข้างหน้าวิ่งอยู่มีรถข้างหลังหนึ่งคันรถสีดำ เป็นรถว่าง
อืมอืม
รถเปล่า ในความหมายคืออะไรไหมฮะคันนั้นเนี่ย suppose ว่าคนที่มาในขบวนเดียวกับท่านสีจิ้นผิงเนี่ยคือคนที่ทำคุณประโยชน์ให้ประเทศชาติคนที่เป็นวีรชนจีนพ้นทะเลใน
ครับ
ที่ได้เสียสละ
ยุคต่างๆประเทศต่างๆเสียสละเขาหมายถึงสื่อนั้นเลยว่ารถคันนั้นรถเป็นรถเปล่าให้คนเหล่านี้เนี่ยที่เคยทำประโยชน์ประเทศชาตินั่งอยู่คันหลัง
อืมอืม อืม อ่า
ผมนี่ด้วยความโง่เขลาผมเข้าใจมาตลอดเลยว่าเผื่อว่ารถเสีย
<laughs> ขนาดนั้นเลย พี่ท้องปลาต้มบวยเนี่ยไอตัวเนื้อปลาเขาก็อร่อยมากนะพี่
พี่ผมจะบอกพี่อรันว่าเนี่ยเรื่องกับว่าเดี๋ยวผมจะรอรอบจะจะตักอีกรอบ <laughs> เพราะว่ามันนุ่มมากแล้วพี่ขอบคุณมากพี่คือคือคือตัวตัวเนื้อปลาเนี่ยนะครับที่พี่อรันตักให้เมื่อกี้เนี่ยนะบอกว่าชิ้นใหญ่นะจริงๆแล้วเนี่ยพอกินเข้าไปนะผมกินประมาณใช้เวลาสองคำกินหมดเนี่ยนะฮะอร่อยมากแล้วก็ที่สำคัญนะมันไม่คาว
ใช่ใช่
พี่อรันครับคือเมื่อกี้เนี่ยผมได้สังเกตนะหรือส่วนผสมใน
ขิง
ในขิงเนี่ยนะฮะมันขับลมแล้วก็บ๊วยเนี่ยนะฮะมันแบบเชงเชงหรือแบบใสๆเนี่ยนะน้ำใสๆแต่น้ำซุปมันเนี่ยผมว่ารสชาติมันเนี่ยนะมันมัน
<laughs> ใช่
มันละมุนมากเลยนะคือ
มันมีความใสที่พี่ว่าแล้วมีความสดชื่น
ผมว่าอันนี้นะอากงอาม่ามานี่ถูกใจเลยนะครับเพราะว่ามันเคี้ยวง่ายทานง่ายนะครับ
อันนี้นะถ้าอาม่าดูอยู่นะฮะต้องบอกอาตีนะโซยตีนะคนพามากินร้านนี้นะแน่นอนนะ
อ่า อาม่าก็ไม่เคยทานนะทานเมนูนี้น้ำตาไหลเลย <laughs> คิดถึงบ้าน
นึกถึงอากงเลยนะนึกถึงอากงเลยนะ
อย่าพูดไปนะครับเพราะว่าอาม่าผมนี่เป็นแฟนคลับรายการนี้นะ
เอาเลย
ทุกร้านที่เรามากินมาพี่สุกรีพามาตะเกียบคู่รวมถึงวันนี้ตะเกียบคู่ VIP ที่ได้พี่อรัญมาเนี่ยผ่านไปประมาณครึ่งเดือนเนี่ยผมจะต้องพาอาม่ามา
แล้วบอกว่าอันนี้เป็นเมนูที่พี่อรัญแนะนำเลยนะฮะ
อืมอืม
พี่อรัญคือจริงๆแล้วผมว่าคนจีนเนี่ยเวลาเขาปรุงอาหารเนี่ยเขาจะมีการสอดแทรกเรื่องของภูมิปัญญานะเรื่องของฤดูกาลเข้ามาเกี่ยวข้องนะ
อาหารคือยาควรทานอะไรตอนไหนเวลาไหนแม้กระทั่งคน
อืม อืมอืม
แพทย์จีนเขาบอกเลยตอนนอนควรนอนเวลาไหน
อืมอืมอืมตะวันตกไม่เรียนจากตะวันออกนะฮะเรื่องภูมิปัญญาเนี่ยนะฮะผมว่าเนี่ย
ที่พี่อรัญกับพี่สุกรีว่ามาเนี่ยคือความเป็นจีนเนี่ยมันมีวิทยาการเก่าแก่ที่เป็นพันๆปีเนี่ยที่มันยังใช้ได้ในปัจจุบันเยอะมากนะครับถ้าเราเข้าใจเขาผ่านทางพี่อรัญเอยหรือว่าสถาบันวิทยาการผู้นำไทยจีนหรือว่าทางมูลนิธิปอเต็กตึงที่ดำเนินการอยู่ในการช่วยเหลือ คนทุกชนชั้นแบบไม่แบ่งแยกเชื้อชาติศาสนาด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราเข้าถึงความเป็นจีนได้มากขึ้นเนี่ยเราจะได้ความรู้ต่างๆมากมายมาปรับใช้นะฮะ
จริงๆเมื่อกี้พี่สุกรีพูดถึงว่าประวัติศาสตร์เนี่ยของจีนมีมาเป็นพันๆปีแม้กระทั่งเรื่องยาจีน
ฮะ
ยาจีนเนี่ยหมอจีนวิธีรักษาการฝังเข็มการอะไรเกิดจากอะไรฮะ
ฮะ
การทดลอง
อืม
ทดลองลองผิดลองถูกใช้ยาตัวนี้แล้วดูผลเป็นยังไงจากนั้นก็ดู
อ่าฮะ
feedback เป็นพันๆปีแล้วจดบันทึก ทดลองจดบันทึกทดลองจดจนสุดท้ายรู้แล้วว่าการฝังเข็มฝังอย่างนี้กระตุ้นแล้วจะได้ผลดียังไง
อืมอืม
อาหารจีนเนี่ยมันมีแบ่งหลายหมวดหมู่ที่ไม่เหมือนกันที่จริงแล้วแต้จิ๋วกับกวางตุ้งติดกันนะฮะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยแต้จิ๋วเนี่ยบางส่วนเนี่ยบางทีไปใกล้ทาง
ไก่ฮกเกี้ยน
ใช่ฮกเกี้ยนมันก็จะมีซึมซับความเป็นฮกเกี้ยนหน่อยไอเราเองคนไทยเนี่ยกวางตุ้งทานจนกระทั่งกลายเป็นอาหารไทยไปแล้วอะ
วันก่อนเพื่อนคนจีนมาผมสั่งคะน้าปลาเค็มเขาบอกเอ๊ะเหมือนของบ้านเขาเลย
นะพอพี่พูดถึงคะน้าปลาเค็มแล้วเนี่ยอันนี้ก็เป็นข้าวผัดการผสมผสานนะแต่เป็นอีกสไตล์หนึ่งนะฮะเพราะว่าอันนี้มีการใส่เนื้อหมูแล้วก็มีกุ้งเข้ามาด้วยนะฮะแล้วมีปลาเค็มแล้วเนี่ยก็จะมีคะน้าซอยนะครับอันนี้
นอกจากอาหารคาวแล้วเห็นว่าเมนูของหวานที่นี่ก็มีหลายๆเมนูให้เลือกแล้วก็หลายเมนูอยู่ในดวงใจด้วยเดี๋ยวเราไปดูของหวานกันครับ
ครับ แปะกล้วยนี่บำรุงมากนะครับ
แล้วก็มีแม่ครัวพี่พี่กันแล้วมีที่สำคัญเนี่ยพุทราแดงเนี่ยเป็น
ใช่แล้ว ใช่เป็นถั่ว
signature ของตระกูลยาเลยนะ
ครับ
แล้วด้านล่างนี่อันนี้อันนี้รู้สึกจะเป็น มีข้าวเหนียวเผือกด้วยนะผสมผสาน
วิ่งงงมากเลยตรงที่ว่าปกติแล้วโอนี้แปะก๊วยจะมาเป็นเป็นจานไหมครับ
มาเป็นจาน อ่าอันนี้เป็นลักษณะของแบบกินเพื่อความปรองดองอีอีเนี่ยนะเลยใส่ชามกลมๆเข้ามาเนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเกียรติของผมอย่างยิ่งนะครับวันนี้ได้มีโอกาสเสิร์ฟพี่อรัญเนี่ยนะโอ้โหไม่ไม่ใช่ธรรมดานะครับเสิร์ฟอาหารให้กับท่านผู้อำนวยการเนี่ยแพทย์นะ
โอ้โหขอบพระคุณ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 
ที่ทำงาน
ต้องบอกว่าตะเกียบคู่ติดลิ้นอร่อยปากของเราเนี่ยอัปเกรดสู่ตะเกียบคู่ VIP เนี่ยก็ไอเดียพี่อรัญนี่แหละ
นะฮะ อ่าเอาเลยครับพี่อรัญครับ
อ่า
ขอบคุณครับพี่
พี่อรัญครับเรารู้จักร้านเหลียงเซ้งอีกมิติหนึ่งนะครับมิติที่พี่อรัญให้คำแนะนำ
แต่กล้วยก็ดีเปลือกเนี่ยกับข้าวเหนียวมันเข้ากันดีมากเลย
ข้าวเหนียวไม่ค่อยเยอะตัวเนื้อเผือกจะเยอะกว่า
เขาเมื่อเขาเอาไปผสมผสาน
เมนูนี้เหมาะกับการจิบกับน้ำชา
ผมจะบอกว่าไอศครีมนี้เนี่ยตอนผมเด็กๆเนี่ย
อืม
นะครับเด็กๆเนี่ยเมื่อเมื่อสักห้าสิบกว่าปีก่อน สมัยนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่รถไม่มีแอร์นะ
ครับ
แล้วพ่อผมมาขับรถพาไปร้านผมจำแม่นเลยว่าก็ทานนั่งบนรถนะครับก็จะมีตัวหนีบกระจกรถ
อ่าไปวางโต๊ะเขาเหมือนโต๊ะ
ผมใส่ชุดนอนไปนะทุกคนออกจากชุดชุดบ้านชุดนอนแล้วก็นั่งทานบะหมี่ลูกชิ้นปลา
อ่า โต๊ะ อ่า อ่า
ห้าสิบกว่าปีก่อนนั่งทานบะหมี่ลูกชิ้นปลาทุกคนก็นั่งสี่มุมก็วางสี่สี่สี่ช่อง
อืมอืม
แล้วก็นั่งทานกันแล้วตอนจบเนี่ย คือไอศครีมเยลลี่
ใช่ไหม
ผมจะบอกเด็กๆจำได้ว่าน้องชายกับน้องสาวผมทุกคนบอกว่าป้าป้าอยากไปแล้วอยากขึ้นสวรรค์
อ่า
ไอศครีมที่นี่สมัยก่อนที่เรากินเรียกว่ากินแล้วขึ้นสวรรค์
อืม
โอ้โหงั้นเลยนะ
ลองชิมดู
บรรยากาศยังเหมือนเดิมไหม นี่
ผ่านมาห้าสิบกว่าปีนี่ผมจำไม่ได้ได้เหมือนกันนะ
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือพอพี่อรัญพูดถึงอย่างนี้ปั๊บเนี่ยทำให้เรานึกถึงบรรยากาศนะแล้วก็อันนึงเนี่ยคือผมว่ามันเป็น
ไม่แน่ใจ
signature ของเหลียงเซ้งนี่ไหมฮะที่ว่าเยลลี่ที่เสิร์ฟเนี่ยไม่ใช่เยลลี่ธรรมดานะครับเป็นเยลลี่ที่มีเม็ดเชอร์รี่อยู่ข้างในด้วยโอ้โหแบบมันไม่ค่อยหาหาไม่ค่อยมีในวิทย์นะ
อืมอืมอืม
อืม
นี่กลายเป็นว่ามันเป็นความ matching สมมติว่าสองท่านทานทุเรียนใช่ไหมครับผมทานวานิลาวานิลาจะมีความหอมนม
ฮะ ใช่ใช่ใช่
หอมนมแล้วมัน rich มากจริงๆเวลาทานไอศครีมเนี่ยคุณภาพเป็นยังไงเนี่ยใช้นมจริงนมจริงมันอยู่ที่ตัวเนี้ยทานทานแล้วเข้าปากจะรู้เลย
ครับใช่อ่า
ร้านไหนวานิลาดีไม่ดีเนี่ยจะรู้เลยใช่ไหมครับอะไรที่เป็น
ใช่ใช่
basic ที่สุดแล้วทำได้ดีเนี่ยคือร้านนั้นแปลว่าของจริงเหมือนอาหารร้านนี้ก็คือดูแล้วหลายๆเมนูก็
อืม
basic basic แต่ทำได้ดีไอศครีมก็เช่นเดียวกัน
อืม เขาใช้คำนี้พี่สุกีว่า homemade ไหมนี่คือ homemade homemade ใช่ไหมทำที่บ้านตั้งใจทำทำใช้
อ่า homemade นะ homemade homemade
ingredient ดีๆมาทำใช่ไหม
ใช่ใช่
สำหรับเพื่อนๆเถ้าแก่ผู้ประกอบการร้านอาหารที่ถูกใจแนวทางการรีวิว บวกกับสาระความรู้ในแบบตะเกียบคู่ และอยากให้เราเดินทางไปเยี่ยมเยือนร้านของท่าน เพื่อช่วยกระตุ้นการรับรู้ของลูกค้า และเพิ่มยอดขาย สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับที่หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด เราพร้อมดูแลทุกท่านแบบกากีนังคนกันเองครับ
คนที่ดูรายการติดลิ้นอร่อยปาก อี พี นี้นะครับก็บอกว่า วันนี้ความสมบูรณ์แบบเนี่ย นอกจากอาหารรสอร่อยตั้งแต่เมนูแรกนะจนมาถึงเมนูของหวานนะฮะและก็ปิดท้ายด้วยไอศครีมแล้วก็มีเยลลี่อย่างเงี้ยนะฮะ ชิมอาหารที่ร้านเหลียงเซ้งนะวินะผมว่า วันนี้เหมือนที่ตะเกียบคู่สั่งเนี่ยนะฮะแนะนำโดย ซูเปอร์ วี ไอ พี ของเราครับพี่อรัญครับผม
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ถ้าทำให้รายการมีความน่าสนใจน้อยลงก็ขออภัยด้วยนะพี่
จริงๆพี่อรัญเนี่ยภารกิจยุ่งทั้งวันเลยนะฮะแต่วันนี้มาร่วมให้คำแนะนำรายละเอียดด้วยนะฮะก็ต้องขอกราบขอบคุณพี่อรัญอย่างสูงนะครับที่วันนี้
ขอบคุณครับพี่สุกีครับขอบคุณครับวิทย์ขอบคุณครับ
ให้เวลากับเราสองคนมาอย่างเต็มที่เลยติดลิ้นอร่อยปากตะเกียบคู่เราสองคนแล้วเนี่ยนะฮะใน อี พี ต่อไปเนี่ยเราก็จะมีเรียนเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ วี ไอ พี ต่างๆเนี่ยมาร่วมให้คำแนะนำร้านอาหารเด็ดๆของแต่ละท่านเนี่ยในดวงใจนะครับ
ใช่ครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ YouTube Channel ของเรา Awake Media รวมถึงเพจไทยคำจีนคำของเราเหมือนเดิม ก็จะมีเนื้อหาสาระที่เกี่ยวข้องกับทางพี่สุกรีบ้าง ทางพี่อรันบ้าง อยู่ในเพจของเราอยู่อย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับ ก็วันนี้ถือว่าพอสมควรแล้ว
อ่าอิ่มแล้วอิ่มแล้ว
นะ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
นะฮะ ก็ต้องบอกว่าวันนี้อิ่มแล้วมีความ
ครับ
ครับ
สุขนะฮะก็เดี๋ยวเทปหน้าจะไปไหน
ครับ
ค่อยพบกันอีกที สวัสดีนะครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ